ท่านผู้ชมครับความชิบหายมันมาละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจริงๆชิบหายมากๆเลย MW แมทธิวและวอเตอร์ โอ้โหชัดเจนมากครับ
Walter?
คุณวอเตอร์คะ โอ้โห คาบุหรี่ด้วย
I always liked this knife.
ฉันชอบมีดเล่มนี้มาตลอด
Gave it to Matthew when all this started.
ฉันให้แมทธิวตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
I know he's dead.
ฉันรู้ว่าเขาตายแล้ว
Who did it?
ใครเป็นคนยิง
Is it that kid? What's his name?
ไอเด็กคนนั้นหรือเปล่าที่มันชื่อนิกอะ
Nick? Heard him talking earlier, something about shooting a man.
ฉันได้ยินพวกมันคุยกันว่ามันยิงคนบางคน โอ้โห
I could see
ชัดเจนเลยครับ ฉันอยากจะเห็นหน้ามัน
it on his face.
ฉันอยากเห็น ใบหน้าของมัน
Wasn't sure then. But now?
แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้ว
It was us.
เป็นฝีมือพวกเราเองมันเป็นความผิดของพวกเรา วอเตอร์
Jesus.
รู้เรื่องความจริงแล้วครับ
I
ให้ตาย สิ
don't feel good.
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
Nick shot him.
นิกเป็นคนยิงเขา โอ้โหมันกำมีดแล้วครับ มันจะแทงกูไหมวะเนี่ย
Is
มัน
Nick a good man?
ไอ้นิกอะมัน เป็นคนดีหรือเปล่า
Or is he just like everyone else?
หรือว่ามันก็เหมือนกับ คนอื่นๆมันเป็นคนดีหรือว่า
Is he just one of those fuckers that don't give a shit about anyone but themselves?
มันเป็นคนที่แบบว่าฆ่าคนไม่เลือกหน้า
He is. He's a good guy, Walter.
เขาเป็นคนดีเลยแหละวอเตอร์ โอ้โหไอ้นิกเดินมาพอดี ชิบหาย ละ
He was always going out alone. I told him something like this would happen, but he wouldn't listen.
มันน่ะ ชอบออกไปคนเดียว ฉันก็เคยเตือนมันแล้วไอ้แมทธิว
No, Madams knew best.
อะว่าอย่าออกไป
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น วะ
You need to tell him.
บอกเลย
Tell him what?
บอกเรื่องอะไร
What happened on the bridge.
เรื่องที่สะพานน่ะ โอ้โหชัดเจนเลยครับ มันกำมีดแล้วเว้ย
Tell me what you did.
บอกฉันมา
Just tell me, son.
ว่านายเป็นคนยิง บอกฉันมา
Tell me what happened.
บอกมาว่าเกิด อะไรขึ้น
From a distance, it looked like anyone. I
มันก็เหมือน กับคนอื่นๆน่ะผม
thought he was going to shoot my friends, and
คิดว่า เพื่อนของคุณจะยิงเพื่อนผม
I shot Matthew.
ผมเลยยิงแม ทธิว
It happened real fast. I didn't know if I hit him, but I did, and
มันเกิด ขึ้นเร็วมาก ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงเขาผมสาบาน
I didn't mean to.
ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงเขา
Do you know what you've done to me?
รู้ใช่ ไหมว่านายทำอะไรลงไป
Do you have any idea? I didn't mean to.
รู้ไหมเนี่ย
I'm so sorry. I'm so sorry, Walter.
ผมไม่ได้ ตั้งใจครับผมเสียใจคุณวอเตอร์ผมเสียใจ โอ้โห จิบหายละ จะถูกแทงไหมวะเนี่ย มันโยนมีดไปแล้วครับ ยังโชคดีเว้ย เวรละ
Walt,
วอล
what's going on?
เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ใบพัดมันหมุน ครับ
Storm's got it spinning out of control.
พายุ อ่ะมันทำให้ใบพัดควบคุมไม่ได้
That sound's gonna draw walkers. We gotta shut it down now.
มันจะล่อ Walker มาที่นี่เราต้องปิด เครื่องเดี๋ยวนี้เลย
Nick, help me. Carry the guns.
ทุกคน มาช่วยฉันไปหยิบปืนมา
Guns?
หยิบปืนเลยเหรอ เวรแล้วไง อ่ะเอาปืน ไป
Thing's a damn dinner bell!
ระฆังมันดังแล้วโว้ย โอ้ โห
The hell was that?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Damn it!
เว้ยเนย
Transformer must have gone. Gotta check it.
เครื่องปั่นไฟมันน่า จะพังไปละ
I could use a hand. I'll go with you.
ถ้าต้องการคนช่วย
I'm going too.
เดี๋ยวผมไปด้วยครับฉันด้วย
No! It's too dangerous.
ไม่ได้มันอันตรายเกิน ไป
Rest of you, get this thing shut down!
คนที่เหลือปิดเครื่องนี้ซะ อ่ะแยกกันไป เปิดมาละ โอ้โห
Does anyone know how to do this?
รู้ใช่ไหมว่าปิดยังไงเนี่ย ไม่รู้แจ๋วเลย
I can do it.
หนูทำได้ค่ะ
Okay, you watch your back.
โอเค
Nick, scan the trees with me.
เดี๋ยวคุ้ม กันให้ นิก ตัวดูรอบๆแถวแนวต้นไม้ไว้ โอเคมีคนคุ้มกันเราอยู่อันดับแรกจุดไฟแช็ก ไฟแช็กซิมโปโคตรมืดเลยวะ อันนี้กุญแจครับ แล้วก็ไข ง่ายๆ
Have to shut this thing down.
ปิดกังหันแล้วหรือยังเนี่ยปิดกังหันหรือยังปิดไปแล้วใจเย็นๆลูกพี่
Something ain't right.
มีบางอย่างผิดปกติว่ะ ก็ใช่ไง
We don't have much ammunition.
มีกระสุนไม่เยอะด้วย
We gotta get back to the lodge.
ต้องกลับเข้าไปในบ้าน
They're behind us!
ข้างหลังเรา ยิงไปเลย ประจันบานประจันบาน ของสองชาวบ้าน ลูกกามม หวังว่าคงช่วยได้ ไป พีกไปยิง ยิง สองนัดเรียบร้อย โคตรเปลืองครับ แต่ก็เล็งหัวยากอยู่นะ จิบหายแล้วไง เอาตัวไหนก่อนดีวะ ตัวนี้ก่อน ยิงตัวใกล้ก่อนครับ เอาหัวไปเด้ ไอ้เคียลูกหมด ดังแชะแบบนี้ เวรแล้วไง เวรละ โอ้คาร์ลอสช่วยไว้ ขอบคุณมาก
Run! Go!
วิ่งไป เฮ้ย ปืนตกอีก ตัดไปลูกกามม
Get to the lodge!
เข้าไปในบ้านเร็ว วิ่งไป เฮ้ย Walker ว่ะ Walker ว่ะ เฮ้ย ปืน อันดับแรกครับ กด Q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  และ E หยิบปืนขึ้นมา ดูสองชาวบ้านเอ้ย โอ้โหแรงดีดมึง ปิวเลยเหี้ย มีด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 เอามีดมีดมีด ใช้มีดครับ เรายังยิงปืนยาวไม่เป็น เหยียบเข้าไปที่กระบาล นิก ช่วยฉันด้วย ไอ้วอเตอร์ มันจะยิงนิกไหมวะเนี่ย อุ้ยขอบคุณมากใครวะ เอาวอเตอร์นี่วะ วอเตอร์ช่วยชีวิตนิกไว้ครับ ไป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 
Clem, get inside!
คิมเป็นไทยเข้าไปข้างในบ้าน ตอนนี้เราต้องช่วยเหลือกันและกันก่อนครับ อันนี้ผมจะพยายามพูดช้าๆลงนะครับ
Are you okay?
คิมไทยโอเคไหม เอ้ยโอ้โห
What the hell?
เชี่ยเลยวะเนี่ย เราเจอกองกำลังไม่ทราบฝ่ายครับ AK47 เย็ดเป็ดเย็ดไก่ ด้วยลูกปืน 7.62 ใครวะเนี่ย อาวุธครบมือ มากัน4คน อีบอนนี่นี่วะ
Howdy, folks.
สวัสดีทุกท่าน ไอ้คาเวอร์นะครับ
Where's Rebecca?
รีเบคก้าอยู่ไหนคาเวอร์ ถุย
It's nice to see you, too.
ดีใจที่เจอมึงอีกนะไอสัตว์เอ้ย
Sarah!
พ่อซาร่า ใจเปาะมากซาร่า
Inside.
เข้าไปข้างใน ไอ้ทอยครับคนขวาเรา
It's you.
เป็นเธอนี่เอง
Keep moving.
เดินไป อย่าไปเสี่ยงครับ มันมีคนเยอะกว่า อำนาจการยิงเยอะกว่าครับ ใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆครับ
Look at this place.
โอ้ดูที่นี่สินะ ใจเย็นๆครับ สอง ปึ๊บ นี่
You please this fucking place, Bonnie? Power and everything.
เจออะไรบ้างบนนี่เฮ้ยหมอบลงหมอบ ลง
A lot of windows, though.
โคตรเยอะเลย ว่ะหน้าต่างเนี่ย
Fucking huge. Bill's gonna hate it.
ใหญ่ชิบหาย โคตร เกลียดเลย
Now the rest of them could be anywhere.
คนที่เหลืออยู่ไหน ไป
Man, how the fuck are we gonna cover these guys and look for them too?
โอ้โหต้องใช้เวลานานมากเลยนะที่ตามหาคนอื่นเจอเนี่ย
Johnny, cover that window.
ไปเช็คหน้าต่างดู ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอีบอนนี่มันก็คงไม่สู้หน้าวอลเตอร์แล้วครับ ไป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  เฮ้ย รีบไปดีกว่า โอ้ถูกจับมัดเลยครับวอลเตอร์ ตัวประกัน4คน คาเวอร์ครับวิลเลียมคาเวอร์ เงียบๆก่อนยังไง คาดการพฤติกรรมไม่ได้ด้วยครับ มนุษย์เรา มาเนี่ย เอ้ย โอ้ พ่อ
Listen, I'm only gonna ask you once.
ฟังนะ กูจะถามมึงแค่ครั้งเดียวรีเบคก้า
Where's Rebecca?
Sarah,
อยู่ไหน
look at me.
ซาร่ามองพ่อ นี่
It's gonna be okay.
ไม่เป็นไรเอ้ย โอ้โหหักนิ้วเฉยรีเบคก้ารีเบค
Rebecca!
ก้า
Our baby deserves to be raised in a place of safety.
ลูกของเราอะควร เติบโตในที่ที่ดีกว่านี้ในที่ที่ปลอดภัย
I know you're out there. And Alvin,
ก็รู้ใช่ไหมแล้วก็ไอแอร์วินลุก
Luke, girl,
แล้วก็ไอ เด็กผู้หญิงคนนั้น
this is real simple.
มัน ง่ายมากเลย
You want this over quick. You all play nice.
ออกมา ซะ พยายามคุยด้วยดีๆแล้วนะ
Show your faces.
อย่าทำร้ายพ่อหนูได้โปรด
He'll kill him.
No, Alvin.
มันจะฆ่าเขาไหม แอลวิน
We gotta go down there.
เราต้องลงไปข้างล่าง
I can't do that.
ฉันทำไม่ได้
Back, the baby.
เบก้า
You need a doctor.
เราต้องการหมอนะ
We have to help Carlos.
เราต้องช่วย คาร์ลอส
Only way to help him is to do what the man says.
What about Luke and Kenny?
เราทำตามที่มันบอกสิแล้วลุคเคนนี่อยู่ไหน
Look at those guns. We start shooting them, people are gonna die on both sides.
พวกเขามีปืนน่ะ มันจะเริ่มยิงเราแน่ โอ้ยเชี่ยโอ้โห
Clem can sneak out. Find Luke.
What the hell is she gonna do?
เกมจะต้องออกไปหาลุคบ้า
You heard him.
หรือเปล่าเนี่ย
Carver knows she's with us.
Just stop! Don't hurt my dad, please!
ไอ้คาร์เวอร์มันรู้ว่าเธออยู่กับเรา
We're going down there.
He'll kill you.
เราจะลงไปข้างล่างมันจะฆ่าเธอนะ
Fuck you.
ไปตาย ซะ
Shoot him! Somebody just shoot him!
ใครก็ได้ยิงมันหน่อยเอ้ยเชี่ยหูมีจ่อ คอละ
Clem, go get help.
He'll kill him, Beck.
He'll do it anyway.
You don't know that.
I'll find Luke and Kenny. Stay here.
เดี๋ยวหนูจะไปหาลูกกับเคนนี่เองตอน นี้แล้วกันให้ตายสิวะ
God damn it.
You never did listen.
ไม่เคยฟังเลยใช่ไหม
Hurry.
ให้ไวเลย
Let's see if I can get your attention.
ทีนี้ต้องเรียกร้องความสนใจสักหน่อย หายละโอ้โห มันจะตัดหัวแล้วครับ ไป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  นี้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมันจะมีหน้าต่างบานหนึ่งมั้ง ถ้าเราไม่หลบเนี่ยอาจจะถูกยิงหรือเกมได้เลย เฮ้ยเคนนี่นี่ว่ะ
Clem!
คิมเป็นไทย หลบก่อนหลบก่อน ต้องหลบครับชิบหายละ รอรอรอ มันไปแล้วมันไปแล้วเยี่ยม
God damn, it's dark.
แม่งเลยโคตรมืดเลยว่ะ ไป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  ไปไป
Can't see a fucking thing.
ไม่เห็นเชี่ยเลยเลยเว้ย โอ้โหคาร์ลอส แหกปากไปมึง โดนหักนิ้วครับ
You all right?
ไหวไหม
Where's Luke?
ลุกอยู่ไหน
Hell, I don't know. He was whining about something or other, so I told him to take a hike.
ไม่รู้ ว่ะ ตั้งแต่มันเริ่มยิงกันเนี่ยมันก็หายไปเลย ชิบหายละมามอบว่ะ โอ้โห
Fuck you, Bill.
ไปตายซะบิล
Looks like they got everyone.
มันจับทุกคนไว้หมดเลยอ่ะ
Can we take them?
พวกมันเป็นใครอ่ะ
I've got a pretty clear shot on the one.
เราควร ยิงไหม
Just a
ยิงได้ตัวหนึ่งนะ
bit to the left.
เลงสักหน่อย
Son of a bitch.
Don't. He'll kill them.
อย่ายิงมันจะฆ่าพวกเขานะ เฮ้ยเคนนี่อย่าอย่า โอ้โหเรียบร้อยแตกหนึ่งครับสวยพี่สวย
Got him.
เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเอาจริงว่ะ อย่านะเว้ย อย่าอย่าอย่าโอ้โห ไม่ โอ้โห ว้าวตายเลยครับ
Oh my God.
พระเจ้าช่วย
That's for our man. Now, I didn't want to do this,
สำหรับคนของเรา ฟังนะ
but you ain't leaving me much choice.
เราไม่อยากจะมีปัญหากันและกันแต่ มึงมีทางเลือกไม่เยอะ
So here's what's gonna happen. I'm gonna march another one of your friends out here, and I'm gonna put a bullet in the back of their head.
รู้ใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เรา มี พวกของมึง
Or you can give up now.
มากกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว
Your choice.
ยอมแพ้ซะ เลือกเอาเองนะ
Motherfucker.
สัตว์เอ้ย ยิงก่อนฐานทีหลังว่า มันมีตัวประกันมากกว่าครับเอาไงดี
Kenny, over there!
เห็นนี่ทางนู้น มันฆ่าวอลเตอร์ไปแล้วครับ หวัดดีแอลวิน
Bill, no! Tell him to stop!
บิลไม่ บอกเขาหน่อยเคนนี่หยุดนะ
Kenny, stop!
ไอ้คุ้มว่ะ
Alvin!
แอลวิน
Damn.
ให้ตายสิวะ
It's a tough shot.
แมงตัวใหญ่โคตรๆเลย
What do you think?
คิดว่าไง
Clem!
ที่เป็นไทย
I got a shot.
ถ้ายิงได้นะ
Don't shoot.
What?
อย่ายิง
He'll kill him.
มันจะฆ่า เขา
Just give up.
เรายอมแพ้ไม่ ได้
He'll keep doing this.
เคนนี่ ถ้าเราทำแบบนี้
Think about Sarita.
คิดถึงเรื่องสริต้าแบบ คิดถึงเรื่องสริต้าดีๆ เฮ้ยแม่ง กดดันชิบหาย
We're coming out.
ยอมแพ้ละ ทิ้งปืน
Let's go.
เดินเข้ามา ถูก จับมัดไปเลยครับ
Where's Luke?
ลูกอยู่ไหน
Finally cut and run, huh?
อ่ะวิ่งหนีไปแล้วเหรอ
Why am I not surprised?
เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
I warned you.
กูเตือนมึงแล้ว
I warned you not to follow him.
ว่าอย่าตามพวกมัน ไป
Look where he's led you.
ดูสิ ว่ามาอยู่ที่ไหนเนี่ ย
But you're safe now.
ตอนนี้พวก นายปลอดภัยละ
You're going home.
เราจะกลับบ้าน
As a family.
กลับไปเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง โอ้ชิบหายแล้วครับ
All right, round them up.
เอาล่ะ
We're heading back to camp.
จับ มันขึ้นรถ เราจะกลับแคมป์กัน โอ้โห ถูกจับแล้วครับ ถ้าแปลผิดนิดเดียวก็ขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่ามันกดดันมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงใน part หน้าในครั้งถัดไปนะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะพยายามพูดช้าๆ สไตล์แบบนี้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชม จบหรือยังวะเนี่ย ตอนต่อไปของนีตาชิบหายบนดินในซีซั่นที่ 2 ครับ
Son of a bitch would have shot Walt no matter what we did. Well, I ain't going out like that. Not without a fight.
Yeah, I know. The folks are sore over what happened. But let's remember, these are our brothers and sisters, and they all have a vital role to play in this community. They strayed from the flock, yeah. That don't mean they can't earn their way back into the fold. I don't mean we can't find it in our hearts to forgive them, knowing full well those who choose not to accept our love surely wish that they had. A storm is on the way.
โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ได้ Achievement ด้วย Reunion มาดูชาร์ปกันดีกว่าว่าเราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างครับ ก็คือเราเป็น 51% เลยนะครับ ที่เราโทษซาร่าเรื่องการถ่ายรูป ความภักดีนะครับ เรื่องการกินบนโต๊ะอาหารร่วมอาหารเนี่ยเราเป็น 64% เลยที่เรากินข้าวกับเคนนี่ เราเป็น 56% เลยนะครับ อันนี้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เราพูดความจริงกับวอเตอร์ ชะตากรรมของนิกครับ นิกเขารอดนะครับเป็น 56% เลยครึ่งต่อครึ่งเหมือนกัน อันนี้ เราออกไปหาเคนนี่ไหมเราเป็น 43.9% เลยนะครับ เราอยู่ในคนส่วนน้อยนะที่เราออกไปตามหาเคนนี่ และไปขอให้เคนนี่นั้นช่วยเหลือเรา ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม The Walking Dead ในซีซั่นที่ 2 ใน part ที่ 5 ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับในการทำ part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ see ya บ๊ายบายจ้าจบแล้วเหนื่อยมาก